แจ้งข่าวดีผู้ปกครองและน้องๆ รับเงินเยียวยานักเรียน 2,000 บาท ตอนนี้เริ่มจ่ายแล้วนะคะ โอนตรงเข้าบัญชีผู้ปกครอง และก็กรณีจ่ายเป็นเงินสด ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน ถึง 7 กันยายน ซึ่งวันนี้ทางช่องจะพาพ่อแม่พี่น้องไปติดตามข่าวสาร ช่องทางการจ่ายเงินเยียวยา 2,000 บาทของน้องๆนักเรียนค่ะ ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆด้วยนะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารจากกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ในส่วนของการโอนเงิน 2,000 บาทของน้องๆนักเรียนค่ะ ซึ่งตอนนี้เริ่มโอนไปยังสถานศึกษาแล้วก็หน่วยงานที่สังกัด และนอกสังกัดทั้งหมด 4 สังกัด ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 7 กันยายน 2564 นี้ ในส่วนของสพทนะคะ รับเงินเยียวยานักเรียนคนละ 2,000 บาท ทั้งการรับเงินโอนเข้าบัญชี หรือว่ารับเป็นเงินสด โรงเรียนจะได้รับเงินตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนจนถึง 7 กันยายน 2564 ในส่วนของสช รับเงินเยียวยานักเรียนคนละ 2,000 บาท ทั้งการรับเงินโดยโอนเข้าบัญชีและเงินสด ที่โรงเรียนตั้งแต่ 1 ถึง 7 กันยายนนี้ และในส่วนของสอส รับเงินเยียวยานักเรียนคนละ 2,000 ทั้งการรับเงินหรือโอนเข้าบัญชี หรือรับเงินสดที่สถานศึกษาตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 7 กันยายน ส่วนกศน รับเงินเยียวยานักเรียน 2,000 บาท โดยรับที่สถานศึกษาได้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 7 กันยายนนี้ สำหรับกรณีไม่มีรายชื่อหรือว่าไม่ได้รับเงินในเวลาดังกล่าว ก็สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ 1579 สถานศึกษาต้นสังกัดแล้วก็สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากระทรวงศึกษาธิการ หรือว่าส่วนราชการต้นสังกัดได้เลยค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุด ตอนนี้เริ่มทยอยโอนเงินแล้วนะคะ ให้กับผู้ปกครองซึ่งทางกระทรวงศึกษาธิการก็เน้นย้ำนะคะว่า เงินส่วนนี้จะถึงผู้ปกครอง 2,000 โดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เงินเยียวยานักเรียน 2,000 บาท โอนแล้วนะคะ ผู้ปกครองทุกท่านสามารถตรวจสอบและก็เช็คช่องทางการโอนเงินได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ทางช่องก็มีข่าวสารมาแจ้งเพียงเท่านี้นะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือน ข่าวสารใหม่ๆ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ